สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามา ปอกแอปเปิลรับประทานกันแบบง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มความอร่อยให้แอปเปิลด้วย แล้วก็ปอกแล้วเนี่ยก็ก็ไม่ค่อยดำนะคะ ปกติแอปเปิลเราปอกก็จะดำ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมไว้นะคะ เอาแล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะคะ อันนี้เราก็จะใช้ที่ปอกผลไม้เลยค่ะ ส่วนมากเนี่ยเวลาแอปเปิลเนี่ยเราปอกเสร็จแล้วเนี่ยผิวข้างนอกก็จะดำนะคะ เดี๋ยวพอเพื่อนๆปอกเสร็จแล้วนะคะให้ล้างผิวข้างนอกเลยค่ะ ผ่านน้ำก๊อกเลยก็ได้นะคะ แต่อันนี้ทำให้ดูก็เลยหาชามใบหนึ่งมาให้ดูค่ะ อันนี้เราล้างแล้วนะคะ น้ำเนี่ยไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้นนะคะ และเดี๋ยวเราจะปอกค่ะ บางคนก็จะชอบปอก ชิ้นใหญ่ๆ เราใช้เฉาะเลยค่ะ แอปเปิลเราก็จะอร่อยขึ้น เหมือนกับข้าวเฉาะฝรั่งอะค่ะ แต่เราเอาชิ้นบางๆนะคะ เมื่อเราเฉาะแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆล้างน้ำเปล่าด้วยค่ะ ล้างอีกทีหนึ่งนะคะ เราให้เพื่อนๆเฉาะบางๆอย่างนี้เลยค่ะ เหมือนพวกมะม่วงอะค่ะ แล้วก็ล้างอีกทีหนึ่งนะคะ ผิวของ แอปเปิลของเราอย่างเงี้ย ก็จะไม่ดำเลยค่ะ เห็นไหมคะ เราก็จะล้างน้ำอีกทีหนึ่ง เราก็จะปอกแล้วก็เป็นชิ้นบางๆอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆดูค่ะ อันแถวในเนี่ย ก็คือที่ตะกี้เราปอกแล้วก็ล้างให้เพื่อนๆดูนะคะ ส่วนอันนอกเนี่ยเราปอกมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็ความแตกต่างก็จะไม่ค่อยมีนะคะ ก็ไม่ค่อยดำเท่าไหร่ ปกติเนี่ยก็จะดำค่ะ อันนี้ก็ปอกเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ล่ะ แต่นี้เรามาเพิ่มความอร่อยให้แอปเปิลค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมเกลือนะคะ แล้วก็ใช้มือหยิบเลยค่ะ แล้วก็โรยเล็กน้อยค่ะ ประมาณสัก อย่างนี้ค่ะ ให้ออกทั่วๆ ออกไปแลมไปแลมนิดๆนะคะ แอปเปิลของเราก็จะมีปลาแล่มเค็มๆค่ะ เดี๋ยวจะให้ชิมดู อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ เพื่อนๆลองทำวิธีนี้ดูนะ จริงๆแอปเปิลเนี่ยอร่อยนะคะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยกินแล้วมันก็จะเบื่อ เราก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะ ลองทำดูนะคะ เพิ่มความอร่อยให้แอปเปิลแล้วก็เนื้อแอปเปิลของเราปอกเอาไว้ก็ไม่ดำด้วย ไม่ต้องใส่อะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ ให้ล้างน้ำเปล่าของเรานี่แหละค่ะ เป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ลองทดลองนำไปใช้ดูค่ะ แอปเปิลก็จะหมดตู้ภายในรวดเร็วนะคะ คลิปนี้ก็ฝากวิธีการง่ายๆของการปอกแอปเปิลแล้วก็เพิ่มความอร่อยให้แอปเปิลไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ